โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งยังจำกันได้ไหมครับกับสังเวียนแห่งนี้ที่เราเคยเล่นกันไปนะครับผมนะ หลายคนที่เคยดูก็จะรู้นะครับว่าในเมื่อผมมาสังเวียนเนี้ยผมก็ต้องมีมวยคู่เอกเว้ย แต่ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ดูกันอีกเรื่อยๆเลยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมอยู่ในสังเวียนนะครับ ซึ่ง อ่าเมื่อคลิปที่ผมเคยทำสังเวียนมายคราฟไป ผมเคยเอาโกเลมสู้กับซอมบี้ธรรมดานะฮะนะโคตรมันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีคนขอมานะให้ทำอีก ผมจะเอา mutant ซอมบี้นะครับผมโอ้โห mutant ซอมบี้ตัวโคตรใหญ่นะฮะสู้กับอาโกเลมธรรมดานะครับผมมาดูซิว่าใครจะชนะนะฮะที่จริงผมจะให้มันสู้กับโกเลมหลากสีเช่นโกเลม diamond โกเลมบล็อกหนังสือนะฮะแต่ว่า mod มันลงไม่ได้เนาะมันเป็นไรไม่รู้นะฮะวันนี้เลยมาสู้กับโกเลมธรรมดาก่อนโอเค แต่ก่อนที่เราจะให้มันสู้กันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์กด subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วเนี่ยงั้นเราไปให้มันสู้กันเลยครับผมไปเลยโอเคครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เรามีเจ้าอา mutant ซอมบี้นะฮะนะแล้วผมก็จะ spawn โกเลมออกมานะบัดนี้เลยนะครับขั้นแรกนะฮะวางโกเลมเลยครับผมมาดูซิว่าใครจะชนะฮะแต่ก่อนที่จะไปวางนะครับผมเชียร์ใครนะฮะระหว่างโกเลมกับซอมบี้ mutant ซอมบี้เออมันชื่อว่า mutant ซอมบี้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาก่อนเลยคอมเมนต์กันเลยนะฮะว่าใครจะชนะอะแบบแบบคุณผู้ชมดูท่าแล้วใครจะชนะก็ลองคอมเมนต์มาก่อนนะเออแล้วพอมันสู้เสร็จค่อยค่อยค่อยมาตอบว่าว่าทายถูกหรือเปล่านะฮะส่วนผมผมรู้แหละว่าตัวไหนชนะ <laughs> เอ้ยวางผิด What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะฮะผมวางผิดเว้ย ผมจะวางหัวลืมดูนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้ววางกันเลยฮะโอ้ยยังยังยังเอามันตายแล้วมันตายแล้ววางกันเลยฮะ โอเคครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหมันยกโกเลมขึ้นแล้วก็ทุบโกเลมล่วงนะฮะ mutant ซอมบี้โอ้โหมันยกโกเลมเราแล้วก็ทุบโกเลมล่วงนะฮะ mutant ซอมบี้ทุบอือหือโกเลมเฮ้ยโกเลมทำไมไม่สู้ เดี๋ยว เดี๋ยวโอโกเลมสู้แล้วครับโกเลมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ยกขึ้นไปโอ้โห mutant ซอมบี้กระโดดทุบไม่ได้โกเลมเอามือสะบัดโอ้โหซอมบี้เกิดมาโดนโกเลมสอยอีกเกิดมาโดนโกเลมสอยตอนนี้ mutant ซอมบี้น็อกฮะกำลังคืบคลานแล้วลุกขึ้นมาอือหือทุบทุบไปหนึ่งทีหมอบอีกแล้วกูนึกว่ามวยปั้ม โอ้โหเฮ้ยโหดจริงว่ะ โหดจริงอ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายังไงโอ้โหสะบัดอือหือกระโดดทุบหัว เป็นยังไงครับหมอบไปรอบที่สามรอบที่สี่แล้วเนี่ย โกเลมเดินสบายใจเฉิมเอาไงยังสู้ต่อนะครับยังไม่หมดยกทุบที่เออเปิดเปิดโอ้โหลอยฟ้ากระโดดทุบหัวลงมาตายไหมตายไหมตอนนี้โกเลมเดินหนีโกเลมบอกอ่อยให้ก็ทุบอืมทุบยกขึ้นยกขึ้นฟาดหมอบตาย โอ้โหคุณผู้ชมยกแรกนะครับโกเลมชนะนะฮะใครที่ทายถูกก็ยินดีด้วยครับคุณทายถูกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะฆ่าโกเลมตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วมายกสองนะฮะไปเลยไปดูยกที่สองนะครับผม โอเคยกที่สองนะฮะก็จะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเราจะเพิ่มมิวตันซอมมิวตันซอมบี้เป็นสองตัวนะครับผมเพราะว่ามันแพ้เจ้าโกเลมนะฮะมาดูซิว่าสองตัวเนี่ยเจ้าโกเลมไหวหรือเปล่านะฮะหรือโกเลมจะฆ่าได้หรือเปล่านะฮะ ไปเลยครับผมเชียร์ฝั่งไหนในยกสองนี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะว่าจะเชียร์มิวตันซอมบี้หรือจะเชียร์โกเลมนะครับผมก็พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วตามด้วยคำว่ายกยกยกสองเชียร์อะไรก็พิมพ์มานะครับผมถ้ายกสามก็พิมพ์ว่ายกสามแล้วก็เชียร์แล้วก็พิมพ์มานะไปเลยสองตัว โอ้โหเริ่มมืดครับบรรยากาศโคตรเข้าเอาไงครับลุมทุบลุมทุบโกเลมเลือกเอาแค่ตัวเดียวก่อนฮะโกเลมเลือกเอาตัวซ้ายก่อนหมอบไปหนึ่งตัวครับอีกตัวโอ้โหอีกตัวเป็นวิลเลเจอร์เป็นหน้าตัววิลเลเจอร์ทุบ โอ้โหโอ้โหโกเลมกูโอ้โห โอ้โกเลมลอยโอ้โห โอ้โหลอยขึ้นไปครับโกเลมลงมาครับ ฟาดสมอบ ดูเหมือนว่าไอ้ไอ้ตัวหน้าวิลเลเจอร์มันจะเถื่อนโอ้โหโอ้ โกเลมผมตายครับโอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวที่เป็นหน้าวิลเลเจอร์มันจะโหดกว่าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมโอเคโอเคยังไม่จบยกสองนะฮะก็คือผมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่างั้นลองใหม่นะครับผมเรายังจะไม่ฆ่ามันนะฮะโอเคยกสองครั้งที่สองนะฮะ มาดูกัน โอ้คือทุบเออคือทุบคนละทีทุบคนละทีกระโดดทุบหัวโกเลมไม่ค่อยสู้แต่โอ้โหโกเลมจ้วงจ้วงอู้ลอยขึ้นฟ้ากระโดดทุบหัวอือโกเลมโดนหนักแล้วอือทุบหัว อืออือทุบว่าว ไปแล้วตัวหนึ่งน็อกอีกตัวหนึ่งต่อนะครับไอ้หน้าซอมบี้หมอบทั้งคู่นะฮะ ลุกขึ้นมาครับเอายังไงโกเลมซัดซัดหมอบเฮ้ยข้างหลังโกเลมเออเออโอ้โหลอยขึ้นฟ้ากระโดดทุบหัวอืออย่างก็เดอะฮักเออตายครับ โอ้โห ผลสรุปเลยว่าไอ้ตัวหน้าวิลเลเจอร์เนี่ยมันมันเถื่อนกว่าชาวบ้านเขานะฮะดูดิ เออมันเถื่อนกว่าชาวบ้านเขาเว้ยคุณผู้ชมแม่เถื่อนจริงๆครับนอนนะลางค่อยๆเลยโอ้ยไม่ตายด้วย โอ้ยมันตีผมเฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยกู game mode หนึ่งเฮ้ยกูกู game mode game mode หนึ่งมึงโอ้โห what the fuck โอ้ โห โหมันจะกระโดดใส่ผมมาดิ มันจะกระโดดใส่ผมมาครับอ่ะดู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 โอ้ อ๋อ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 กระโดดทุบกระโดดทุบเราสิกระโดดทุบเรายังสัตว์เดรัจฉานเพื่อน เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้โหอุ้ยกระโดดใส่ผมไม่เลี้ยงแล้วครับผมผมผมไม่เลี้ยงแล้วครับผมไม่เลี้ยงแล้ว มาโมโหไม่ยอมใช่ไหมดาบไฟไปหนึ่งทีอืมเหิมเกลิมนักนะเราอะ โอเคไปยกที่สามกันเลยฮะ โอเคครับมายกที่สามนะฮะเดี๋ยวผมจะเฮ้ยฆ่าไอ้ซอมบี้ตัวนี้ก่อนเฮ้ย ไม่แน่อะไรจะมายุ่งกันจังเนี่ยลูกน้องหรอลูกน้องมันหล่อเราอ่ะผมจะเอา iron golem ทั้งหมดสามตัวนะครับผม นี่ทั้งหมดสามตัวนะฮะแล้วก็ mutant ซอมบี้เป็นห้าตัวเลยนะครับผมมามาดูสิว่าอันไหนจะชนะนะฮะแล้วยกเมื่อกี้นี้ยกที่สองนะครับผมใครเชียร์ใครเชียร์ซอมบี้ก็คือซอมบี้ชนะนะฮะ จัดไป จัดไปห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับเริ่มได้ โอ้โหโอ้โหลอยโอ้โหกระโดดทุบโอ้โหลอยโอ้โห อู้อู้อู้โอ้โหลอยคู่โอ้โหลอยคู่กระเด็นคนละทิศคนละทางเอาไงครับไอ้นั่นอยู่บนนอกสนาม ลุมโอ้โหโกเลมตัวนี้โดนลุมโอ้ my god เฮ้ยช่วยเพื่อนเร็วเฮ้ยช่วยเพื่อนเร็ว โอ้ถ้าช่วยไม่ทันไอ้นี่มีตายครับโอ้ตายไปเลยครับเหลือแค่สองตัวครับโอ้โดนลอยครับโดนน็อก โอ้โหแต่โกเลมแต่ซอมบี้ตัวนี้ก็น็อกโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โกเลมโกเลมเหลือหนึ่งตัวโกเลมเหลือหนึ่งตัวโอ้ ไม่รอดครับ ไม่รอดครับยกสามนะฮะแต่ว่ายังไม่จบยกนะครับในเมื่อมันมันมันเอ้ยมันสู้กันเองเฮ้ยเดี๋ยวมีมวยคู่พิเศษสู้กันเองครับเออเดอะฮักปะทะเดอะฮักกระโดด อือหือ อือหือ อือหืออือหือขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เฮ้ยลงไปดิเฮ้ยเฮ้ยลงไปเออ ลงไปแล้วครับอือหือมวยคู่เดือด เฮ้ยพอไอ้นี่ลงไอ้นี่ขึ้นมาอีกลงไป เฮ้ยเอ็งอ่ะลงไปโอ้โห ลงไปเออ ลอยครับอือหือลอยอือหือลอย โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มไอ้นี้เป็นสองตัวก็แล้วกันนะครับในเมื่อมันกำลังชุลมุนอย่างนี้นะฮะผมไม่สนแล้วนะครับเฮ้ยถอยเออ จะสู้ไหมเอ้ยอยากสู้ไหมอยากสู้ก็ถอยก่อน เฮ้ยทำไมนายขวางจังวะ โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มโกเลมเป็นอีกสองตัวนะครับ อ่ายกที่สามครั้งแรกนะฮะแพ้นะครับโกเลมแพ้นะฮะ ไปครับไปครับเออเอาตี้เอาตี้ระหว่างที่มันกำลังทะเลาะกันมึงก็เอาตี้เออเออโอ้โหโกเลมลอยกระโดดโดนทุบ โกเลมหันหลังให้มันด้วยอือหือลอยโอ้โหลอยไปบนรูปปั้นม้า ตัวล่างตัวล่างเฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนตัวล่างหน่อยโอ้โหลอยขึ้นฟ้าครับ damage โดนจะจัดเลยเนี่ย เออเอาตี้เออเออจ้วงดิจ้วงดิไหวอยู่เนี่ยไหวอยู่ ไหวอยู่ เออไหวอยู่ โอ้โหน็อกครับตอนนี้ซอมบี้น็อกอุ้งน็อกสามตัวครับคืบขาลุกขึ้นมาค่อยๆลุกขึ้นมาพร้อมกันครับโกเลมยกครับเออจังหวะนี้นะโกเลมเออเออเออตายครับเออเอาตี้เอาตี้โกเลมก็ยกซอมบี้ได้เหมือนกันเออ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับเออเอาตีเออลอยทุบหัว อู้ยเหลือแค่ตัวเดียวครับ เหลือแค่ตัวเดียวครับเหลือแค่ตัวเดียว มาครับอ้าวไม่กล้าลงมาเลยหามไอหามลงไปเออโอ้โหลอยโอ้โหทุบหัวแตก เฮ้ยเอ็งอะทำไมมันทำไมมันจะลอยโอ้ยผมเผลอเอาดาบไปตีมันโอ้ sorry bro อ๋อตาย <laughs> เออแต่ว่ายังไงมันก็ตายอยู่แล้วอะเอ้ยมันยังเหลืออีกหนึ่งตัวนี้ What ยังเหลืออีกหนึ่งตัวคือตัวนี้ฆ่าไปก่อนแล้วกันนะครับมายกสามครั้งที่สามนะฮะ ยกสองเอาซะว่าโกเลมชนะก็แล้วกันนะเพราะโกเลมเหลือต้องสองตัวเนี่ย โอเค ดาบดาบอยู่ไหนดาบอยู่ไหนดาบอยู่ไหน โอเคครับไป เดี๋ยวเราจะ จะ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 เอายังไงดีเอายังไงดีสามยกไปแล้วอะยกแรกยกแรกโกเลมชนะ ยกสอง ซอมบี้ชนะยกสามยังถือว่าเสมออยู่มาคราวนี้ยกตัดสินเลยมายกตัดสิน เอานี้อย่างละห้าตัวเลยมามาอย่างละห้าตัวเลยมา เออมาดูซิว่าจะจะจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวขอปรับโหมดก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัญเชิญโกเลมมาทั้งหมดห้าตัวแล้วนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเราจะวางมิวทันซอมบี้อีกห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับคราวนี้ยกสุดท้ายและใครแพ้ใครชนะคือคนนั้นนะฮะเชียร์ใครอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมเชียร์ใครครับคอมเมนต์มาเลยว่าอะไรจะชนะนะฮะแล้วพอมันสู้กันเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูนะครับว่าเราเชียร์ถูกหรือเปล่าเออหมอบไปแล้วตัวนึงโอ้โหลอยลอยกันเป็นว่าเล่นนะครับอือนึกว่ามี skill บินได้หมอบหมอบแล้วลุกขึ้นเออทุบทุบโอ้โหโกเลมลอยกระโดดทุบอือน็อกไอตัวนี้น็อกเออเออเอาตี เอาตีตอนนี้ภาคมั่วโอ้โหนอนนอนกูนึกว่านอนนอนกราบนะโอ้โหเอาตี เอาตีคราวนี้ยกสุดท้ายแล้วเอาตีเอาดิ เอาดิเออเอาดิเอาดิยกทุบลอยเออทุบเพื่อนตัวเองอีกไอ้นี่มืนไอ้นี่มืนไอ้นี่มืนลุมเองต้องลุมแล้วถ้าเองไม่ลุมเองแพ้นะเว้ย เอาละเฮ้ยเออเอาตีเอาตีตัวนี้มีแววจะตายเว้ยเฮ้ยไอ้พวกนั้นมันเพิ่งตายไปแค่หนึ่งเอง เออเออทุบพื้นขึ้นขึ้นพื้นเออลอยทุบหัวอีกเป็นไง ทุบหัวอีกทุบอีกทีหนึ่ง ลอยลอยโอ้โหตายครับตายกลางอากาศเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยมิวตันตัวนู้นช่วยเพื่อนหน่อยเออแล้วทำไมโกเลมตัวนี้ไม่สู้วัด สู้ดิ สู้ดิเหลือสองสองเท่ากันแล้วครับเออเออเอาตีเฮ้ยต้องช่วยแล้วโอ้โหหมอบโอ้โหหมอบหมอบทั้งคู่เอาตายเอาเหลืออีกหนึ่ง ลุกเว้ยลุกเว้ย เออต้องจ้วงต้องจ้วงมันก่อนแล้วเออ เฮ้ยเมื่อกี้ก็ก็เลยโอ๊ยทำไมขึ้นไปบนนั้น เออเออโอกาสแล้วเออเออโมโหโมโหปล่อยพลังฮักกระโดด กระโดดดิ เออ ลงมา เออ โอ้ ปล่อยลูกสมุนฮะ ปล่อยลูกสมุน ลูกสมุนช่วยได้ปะนี่ โอ้โห ลูกสมุนทำโกเลมติดไฟเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย เอาเว้ย เฮ้ย ลงดิ กระทืบหัว เออ เอาไม่โดน เอาไม่โดน ลง เออ เออ เอาดิ เอาดิ ทุบ เออ เออ โอ้โห น็อกครับ โอ้ ตายครับ <laughs> โอเค ผลสรุปว่าโกเลมมันยังชนะนะ มัน มัน มันโหดนะครับ เออ ผู้ชนะก็ต้องโดนดาบไฟนะครับ เออ โอ้โห แต่โกเลมเลือดก็เหลือน้อยนะ เห็นไหมโดนทีสองทีตายเลยเนี่ย แล้วตัวนี้เลือดเหลือเยอะนะครับ โอเค เป็นไงบ้างนะฮะ ทายถูกกันบ้างไหมครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผม อยากให้ผมทำสู้กับตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะ โอเค ถ้าอยากให้มีอีกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะฮะ นี่นี่นี่ผมจะให้ดูนี่ มันมีตัวอื่นด้วยนะวะ มีตัวอื่นด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ใช่มีแค่ซอมบี้ตัวเดียวนะครับ มีตัวอื่นด้วยนะ นี่ นี่ snow golem ฮ่าฮ่า mutant mutant snow golem ใช่ไหม mutant snow golem นะฮะ เป็นไง เรามามาสู้กันมาสู้เว้ย สู้เว้ย ไม่เอาไม่เอาผมจะปรับโหมดยังไม่ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ เออ กดไลค์นะครับ เราก็บอกกันด้วยว่าจะดูต่อหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์มานะครับ กดไลค์และคอมเมนต์มานะครับผม ถ้ามันเยอะนะฮะ เราจะมาต่อกันที่ part หน้านะครับผม โดยการเอา snow golem สู้กับซอมบี้ mutant นั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็หวังว่าคงจะสนุกผ่อนผ่อนคลายกันเนาะ ก็ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดลูกกระดิ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสังเวียน Minecraft part หน้านะครับผม โอเค ก็ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามและดูกันมาจนจบนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย